สุขใจที่ได้มาพบหน้า พวกเรายุวกาชาดไทย สวัสดี สวัสดีมีชัย สดชื่นแจ่มใส สวัสดี สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชายุวกาชาดนะคะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ คุณครูจะขอทบทวนเนื้อหาในครั้งที่แล้วก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์ของยุวกาชาดนะคะ แล้วก็คำปฏิญาณตนของยุวกาชาด สัญลักษณ์ของยุวกาชาดครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะคุ้นตากันดีนะคะ เขาบอกว่าเป็นรูปกากบาทสีแดง บนพื้นขาวล้อมรอบด้วยวงกลมสีน้ำเงิน รูปกากบาทเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส5รูปประกอบกัน วงกลมสีน้ำเงินมีความหนาของเส้นวงกลมเท่ากับครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขอบวงกลมด้านในห่างจากเส้นขอบด้านบน ด้านล่างและด้านข้าง ของกากบาทมีอัตราส่วนเท่ากับครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเช่นกันนักเรียนดูภาพประกอบน่าจะทำให้เราเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของคำปฏิญาณตนครั้งที่แล้วคุณครูให้เด็กๆนะคะ พูดคำปฏิญาณตนส่งคุณครู ก็ยังมีบางคนนะคะไม่ได้ส่งครูอนุญาตให้ส่งย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าครูจะต้องให้คะแนนเด็กๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะคำปฏิญาณตนของยุวกาชาดมี3ข้อ เด็กๆพูดตามคุณครูเลยก็ได้นะคะ ข้อที่1ค่ะข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อ2ข้าจะเป็นมิตรกับคนทั่วไปและจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ข้อ3ข้าจะรักษาอนามัยของตนเองและส่งเสริมอนามัยของผู้อื่นนะคะ ทั้ง3ข้อนี้คุณครูเคยพูดไปว่ามีเพียง1ข้อที่สำคัญกับยุวกาชาดเราอย่างมากเลยนะคะ นั่นคือข้อที่3เพราะว่าครูเชื่อว่าถ้าเรามีอนามัยที่ดีในตนเองเนี่ยเราจะสามารถส่งเสริมหรือแนะนำให้ผู้อื่นได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกลับไปรักษาอนามัยของตัวเองหรือเปล่า ในทุกๆวันเราอาบน้ำแปรงฟัน ล้างมือล้างเท้า นักเรียนสำรวจเล็บมือเล็บเท้าของเราไหม ตัดหรือยังคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านผมเรายาวหรือเปล่า มัดผมให้เรียบร้อย ไม่ปล่อยให้สังกะตัง ใครมีเหาเนี่ยช่วงนี้เหมาะมากเลยยังอยู่ที่บ้าน ให้นักเรียนใช้เวลานี้หมักได้เลยค่ะ และเนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการผูกผ้าพันคอในรูปแบบของยุวกาชาดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามเลยค่ะ มาค่ะเด็กๆ เรามาดูวิธีการผูกผ้าพันคอกันนะคะ วิธีการผูกผ้าพันคอในแบบยุวกาชาดนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะ ไปดูขั้นตอนที่ 1 กันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะกางผ้าออกเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วทำการพับ ในลักษณะของการทบไปมานะคะ และให้เหลือผ้าไว้นะคะ ประมาณ 1 ฝ่ามือนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 2 นะคะ เขาบอกว่าเมื่อพับผ้าได้ดังภาพแล้วนะคะ เราก็จะทำการผูก โดยการเอาชายผ้าด้านขวา ทับกับด้านซ้ายนะคะ นั่นคือขั้นตอนที่ 2 นะคะ จากนั้นก็จะสู่ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ขั้นตอนที่ 3 บอกว่าให้สอดปลายผ้าด้านขวาลง ไปใต้ผ้าด้านซ้ายนะคะ ดูภาพประกอบแล้วลองฝึกทำดูนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 4 นะคะ บอกว่าผูกอีกครั้งนะคะ จะเอาผ้าด้านซ้ายทบผ้าด้านขวา แล้วสอดลงไปเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็จัดผ้าทั้งสองข้างให้เท่ากันนะคะ ลักษณะ ที่เขาอธิบายมาบางคนอาจจะยังงงนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิป การผูกผ้าพันคอให้นักเรียนดูนะคะ แล้วนักเรียนลองฝึกทำตามเขาไปนะคะ ไปชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาพับผ้าพันคอยุวกาชาดค่ะ อย่างแรกเราจะเห็นเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เรากลับด้านค่ะ กลับด้านเสร็จแล้วเราก็ มาวัดผ้าพันคอก่อนเลยนะคะ ถ้ามีไม้บรรทัดก็จะประมาณ 2 นิ้ว แต่ถ้าไม่มีไม้บรรทัดก็ใช้มือของตัวเองประมาณ 2 ข้อค่ะ แล้วพอเราพับแบบนี้เสร็จแล้วเราก็กลับด้านมาพับอีกด้านหนึ่งค่ะ พับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จเลยนะคะ เมื่อเราพับได้ขนาดที่ต้องการแล้ว เราก็จะล็อกผ้าแบบนี้ค่ะ เมื่อเราพับผ้าเสร็จแล้ว เราก็จะมาผูกผ้าพันคอกันนะคะ ซึ่งการผูกผ้าพันคอก็คือเป็นแบบเงื่อนพิรอดค่ะ เงื่อนพิรอดคือขวาทับซ้ายและซ้ายทับขวาค่ะ แล้วเราก็เอาขวาทับซ้ายซ้ายทับขวานะคะ จับให้มันเท่ากันด้วยนะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็มาทับอีก นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปเลย นี่ไง เสร็จแล้วค่ะ ยากไหมคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะและกิจกรรมที่ครูจะให้เด็กๆทำในวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนนะคะอัดคลิปนะคะ การผูกผ้าพันคอในแบบยุวกาชาดนะคะ ส่งมาให้ครูดูนะคะ เด็กๆ แล้วครูจะมีคะแนนให้เด็กๆทุกคนนะคะ ใครดูขั้นตอน 4 ขั้นตอนไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนกลับไปดูคลิปวิดีโอนะคะนี่ครูให้ดูไปเมื่อสักครู่นะคะ กลับขึ้นไปย้อนไปดูนะคะ ว่าวิธีการพับเขาทำกันอย่างไร ไม่ยากเกินความสามารถค่ะเด็กๆครูเชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้ทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะยุวกาชาดที่ดีต้องมีสุขอนามัยที่ดีด้วย รักษาความสะอาดของตัวเองนะคะ หยุดอยู่บ้าน มีเวลาว่างใครเป็นเหานะคะ หมักเหาให้เรียบร้อยนะคะ ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สะอาดนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ พักผ่อนให้เยอะๆ กินผักผลไม้นะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ
ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ถึงตัวไปใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ ขอโชคดีมีชัยหมดทุกข์โรคภัยตลอดกาล ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไปขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ถึงตัวไปใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ ขอโชคดีมีชัยหมดทุกข์โรคภัยตลอดกาล